สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าชาวบ้าน เรื่อง รอยสักแห่งความทรงจำ นาวเป็นช่างสักที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นและสื่อสารกับวิญญาณได้ตั้งแต่เด็กๆ เขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและพยายามหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกวิญญาณ แต่วิญญาณเหล่านั้นกลับมักจะมาขอความช่วยเหลือจากเขาบ่อยๆ จุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นเมื่อภาวิญญาณสาวสวยที่มีรอยสักรูปดอกบัวตูมบนข้อมือปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา เธอไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับตัวเองหรือเหตุการณ์ก่อนตายของเธอเลย มีเพียงความรู้สึกเจ็บปวดและความโหยหาอย่างทรมานเท่านั้นที่ยังคงอยู่ เธอรู้เพียงว่าเธอจะต้องตามหาคนคนหนึ่ง และเธอเชื่อว่านาวคือคนที่สามารถช่วยเธอได้ นาวจึงพยายามช่วยภาสืบเสาะหาความจริงจากความทรงจำที่กระจัดกระจายของเธอ ในขณะที่ความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างคนกับผีก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น นำไปสู่การเปิดเผยความลับแห่งอดีตที่โหดร้ายและแสนโรแมนติก และเบาะแสเดียวที่มีคือรอยสักรูปดอกบัวตูมที่ข้อมือของเธอ นาวพยายามพาภาไปยังสถานที่ต่างๆที่เธออาจจะเคยไป ค้นหาตามโรงพยาบาลเกี่ยวกับหญิงสาวที่เสียชีวิตที่มีรอยสักดอกบัวตูม ในระหว่างการสืบหาเบาะแสต่างๆมาสักระยะหนึ่ง นาวเริ่มรู้สึกดึงดูดและสนใจในตัวภาขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกสงสารและอยากปกป้องเธอ ความรู้สึกนี้ทำให้เขาตกอยู่ในภาวะอารมณ์ที่สับสน เพราะเธอไม่ใช่มนุษย์ พวกเขาเจอวิญญาณอื่นๆอีกมากมายที่มีเรื่องราวน่าเศร้า ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตายที่ไม่ได้จบลงอย่างสงบ และทำให้ภาคิดถึงชะตากรรมของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาพบเบาะแสสำคัญ นั่นคือชื่อเต็มของภา และที่มาของรอยสักดอกบัวตูม มันถูกสักโดยคนรักของเธอ ชื่อว่าภูมิ ชายที่เธอตามหา นาวทำการค้นหาที่อยู่ของภูมิจนพบและเขาได้แต่งงานมีลูกแล้ว นาวเลยขอพูดคุยกับภูมิและเล่าเรื่องราวทั้งหมดของภาให้ฟัง แต่ทว่าภูมิพยายามหลบเลี่ยงและปฏิเสธที่จะพูดถึงอดีต ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด และนาวสงสัยในความผิดปกติบางอย่าง นาวจึงเค้นถามความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ภายใต้การกดดันของนาวและภา ภูมิจำยอมบอกความจริงอันโหดร้ายว่า ภาและภูมิเคยเป็นแฟนกันและรักกันอย่างสุดซึ้ง รอยสักดอกบัวตูมคือสัญลักษณ์ของความรักที่พวกเขาเชื่อว่าจะเบ่งบานในวันข้างหน้า อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาสองคนได้ออกไปทานข้าว ระหว่างทางกลับบ้านเกิดมีปากเสียงและทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชน และด้วยความเมาภูมิเลือกที่จะหนีเอาตัวรอดและทิ้งให้ภายังติดอยู่ในรถ เขาไม่หันมาสนใจภาเลยและสุดท้ายภาได้เสียชีวิตอยู่ในรถนั้น ภาได้ฟังเธอทั้งโกรธทั้งเสียใจเจ็บปวดจากการถูกทรยศและทอดทิ้ง ทำให้เธอต้องเผชิญกับความกลัว ความน่าสมเพช ความทรมานอย่างเดียวดายก่อนที่จะเสียชีวิต ภาที่เต็มไปด้วยความโกรธพยายามจะตามหลอกหลอนและทำลายภูมิ นาวพยายามห้ามปรามเธอ เขาไม่อยากให้เธอต้องมาผูกติดกับความเกลียดชังไปชั่วนิรันดร์ นาวบอกภาว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การจมอยู่กับความเจ็บปวดและการแก้แค้น เขาเข้าใจว่าเธอมาตามหาภูมิไม่ใช่เพื่อการแก้แค้น แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองเพื่อให้ภาจากไปอย่างสงบ นาวเกลี้ยกล่อมภาไม่ให้ผูกติดพยาบาทกันอีก นาวจึงแนะนำให้เขามาคุยกับภูมิเป็นครั้งสุดท้าย ถึงแม้ภายในใจของภาจะยังเต็มไปด้วยความโกรธ แต่ด้วยการให้อภัยเขาจึงยอมอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน และไม่ขอผูกติดกันอีก ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติต่อๆไป แล้วจู่ๆรอยสักดอกบัวตูมบนข้อมือของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นดอกบัวที่บานสะพรั่ง ภารู้ว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้พูดคุยและอยู่กับนาว เธอขอบคุณและขอให้นาวจงมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดีและมีความสุขกับชีวิตมากๆ แล้วภาก็ค่อยๆจางหายไปสู่แสงสว่าง ตั้งแต่วันนั้นนาวก็ยังคงจำเรื่องราวของภา และยังนำความสามารถพิเศษของตัวเองมาช่วยเหลือคน หรือบางครั้งก็เป็นวิญญาณที่เร่ร่อนบ้าง